สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเลื่อยยนต์นะครับของสติลนะครับ รุ่น MS180 นะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ร้านชื่อว่าสยาม HW เรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ในกล่องก็จะมี เป็นโซ่นะครับ กล่องขาดนิดหน่อยนะครับ แต่ดูภายในแล้วก็ยังโอเคนะครับ ปลอก ของใส่บาร์นะครับ บล็อก ขันหัวเทียน นะครับของสติลนะครับ เลื่อยของสติลนะครับ มีอะไรอีกคู่มือ ครับคู่มือ ไขควง ของสติลนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นบาร์นะครับ น่าจะเป็น12 นิ้วนะครับ นั่นนะครับ มาดู ที่ตัวเครื่องนะครับ Serial Number เนี่ยนะครับ ตัวเครื่องนะครับกับที่กล่อง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะ คิดว่าจะดูเป็นลำดับต่อไปก็คือท่อไอเสียนะครับ เท่าที่ศึกษามาก็คือ ท่อไอเสียเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีแผ่นกั้น เพื่อไม่ให้แรงม้าเกินนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดดูกันนะครับ แต่ไม่มีแผ่นกั้นนะครับ ก็ บาร์ ที่ก็แถมมานะครับ เรามาแกะกันดู นี่ครับ ก็ ตรงนี้เป็นเฟืองนะครับ ก็เรียกอะไรบาตูตัด นะครับ ตรงนี้มีรหัสตัวเลข โซ่เนี่ยกล่องเยินนิดนึงนะครับ ขาดด้วย ดูข้างในนะครับ ในสเปคก็บอกว่า 3/8P หรืออะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามา ประกอบบาร์โซ่ กับตัวโซ่นะครับ เข้ามาในเครื่องนะครับ ใช้บล็อกเนี่ยนะครับ คลายออกมานะครับ ตรงน็อตเนี่ยก็มีสลัก โลโก้สติลนะครับ ดูเห็นกันหรือเปล่านะสเตอร์นะครับ สเตอร์นี้ สลักโลโก้สติลนะครับ ตัว body เนี่ย มีตัวนูนว่าสติลนะครับ ตรงนี้เป็นตัวตั้งบาร์นะครับ น่าจะเป็นตัวตั้งบาร์นะครับ ก็ ปั๊มโลโก้สติล สัญลักษณ์รูปโซ่เนี่ยนะครับ ว่าใส่ทิศทางไหนเนี่ยก็มีปั๊มไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงตัวบาร์นี้ก็มีบอกนะครับ ว่าใส่แบบหันไปด้านไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หันไปด้านนี้นะครับ น่าจะด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่เคย ใช้เลื่อยยนต์นะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอเค เราก็ใส่บาร์เข้าไปนะครับ ใส่บาร์เข้าไป ปลดตัวล็อก โซ่ก่อนนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ปิดฝาประคองไว้ก่อนนะครับ สัญลักษณ์บอกนะครับว่า บวกเนี่ย ก็คือหมุนตามเข็มนะครับ โซ่มันจะตึงขึ้นนะครับ ก็เท่าที่ศึกษามาก็บอกว่าให้โซ่ หย่อนๆไว้ก่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ใส่โซ่เข้าไปแล้วนะครับ กับบาร์เข้าไปแล้ว ก็ลองหมุนดูนะครับ ก็ แล้วก็มาตั้งปรับตรงนี้นะครับ ของตัวปรับ ให้มันตึงกันนิดหนึ่ง น่าจะได้นะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องตึงมากนะครับดูเหมือนให้มัน หย่อนๆไว้ก่อนนะ ให้พอดีพอดีครับ โอเคแล้วก็ล็อกได้เลย ก็ตึงมือนะครับ เรามาใส่ <coughs> น้ำมันนะครับ เตรียมใช้งาน ในช่องข้างหน้าเนี่ยนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เปิดออกมา น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ เป็นน้ำมันเบนซินกับออโต้ลูปนะครับ น้ำเหลืออัตราส่วน 50:1 นะครับ ก็ ผมจะลองเอาน้ำมันเบนซินเนี่ย200 มิลลิลิตร แล้วผมจะใช้ 2T นะครับ 2T สัก จริงๆถ้าอัตราส่วนตามเนี่ยมันจะต้องใช้ ประมาณ 4 มิลลิลิตร แต่ผมว่าผมจะใส่ไปเยอะๆหน่อย เอาสัก 8-9 มิลลิลิตรเลย ควันเยอะดีกว่าลูกสูบพังนะครับ เนี่ยใส่ไปนะครับ ครับลองมาสตาร์ท ครั้งแรกกันนะครับ ก็ ล็อกโซ่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กำคันเร่ง แล้วก็เลื่อนโช้คลงมา เลื่อนตำแหน่งมาที่โช้คล่างสุดนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดูนะครับ พอทำท่าจะติดนะครับ ก็เลื่อนไป ล็อกหนึ่ง